เนินพาราไกลดิ้งจุดใหม่ที่จังหวัดประจวบนะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการโกกันเกอร์นะครับ เที่ยวเถอะเพื่อนนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นทริปนะครับที่จะไป ประจวบนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็มากัน
ประจวบคีรีโอ่งครับ
<laughs> มีภารกิจ
อาจจะน้อยไปครับต้องเอาโอ่ง
วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ก็จะพาน้องๆ คันหนึ่งมา run-in นะครับรถใหม่นะครับ
รถใหม่ครับรถใหม่
เราจะพาไปทางที่ดีและมีเซเว่น <laughs> วันนี้เราจะไปที่จังหวัดประจวบนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวใหม่นะครับ ที่อ่าวน้อยนะครับ ซึ่งจะเห็น อ่าวประจวบทั้ง3อ่าวนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวตรงนี้มันจะเป็นลานเขาเรียกเป็นลานพาราไกลดิ้งนะครับ สำหรับคนที่เขามาโดดร่มนะครับ โดดร่มบินนะครับร่มพาราไกลดิ้งอะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอลานดินอีกแล้วเหรอ
<laughs> โดดอีกแล้ว แต่วันนี้ทางดีครับ ไม่ใช่ทางลูกรังนะครับ ก็จะอยู่ตรงเขาที่เขาเรียกว่าเป็นเขา ตรงก่อนถึงอำเภอเมืองประจวบนะครับ วันนี้มากันเนี่ยครับ ประมาณ10คันได้นะครับ
เขาไม่มา
ตอนนี้อยู่ร้านครัวคุณน้อยครับ แวะทานมื้อเช้าเติมพลังกันก่อนออกนะครับ แล้วก็เป็นจุดนัดพบ จากกลุ่มราชบุรีนะครับ แล้วก็กลุ่มที่มาจากอัมพวานะครับ มาเจอกันที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับ ก็จะออกไปที่ เขาสามร้อยยอดนะครับ ไปดูบึงบัวสามร้อยยอดนะครับ ว่าช่วงเช้าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะฮะ จากนั้นนะครับก็จะบึ่งไปที่ ตัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจุดชมวิวที่ผมจะตามหาในวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะสำเร็จไหมนะครับ แล้วเจอกันครับ บอกเลยครับว่า ถ้าใครไม่กินเผ็ดอย่าริอาจสั่งนะครับกะเพรานรก ฉ่ำมาตอนนี้ ปะเก็นแตก สำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงปราณบุรีแล้วนะครับใช้ถนนเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้ามาจากชะอำนะครับผ่านหัวหินนะครับเส้นบายพาสนะครับตอนนี้เข้าสู่อำเภอปานนะครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะออกกันต่อเลยนะครับวิ่งตรงไปอีกประมาณ30กิโลนะครับไปครับ
จอดรถ เดี๋ยวจะถ่าย ไป ใช่
นะครับตอนนี้ก็อยู่ตรงทางเข้านะครับบึงบัวสามร้อยยอดนะครับ บนสะพานสายลุง ตรงนี้น่าจะทาสีใหม่นะครับผมมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วไม่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เพิ่งจะทาสีใหม่ แจ๋วฮะสวย
ตอนเรามาไม่มีเจ้าหน้าที่นะยังไม่มีใช่ไหม ตอนนั้นมันไม่มีบัวมีแต่หญ้า
นะครับตอนนี้ก็อยู่กันที่บึงบัวสามร้อยยอดนะครับ จังหวัดประจวบนะครับ แถวแถว อำเภอสามร้อยยอดกับกุยบุรีนะครับ แยกเข้ามาประมาณสัก10 กว่าโลนะครับ เป็นทางผ่านครับถ้าไปประจวบตรงนี้จะอยู่ซ้ายมือ นะครับก็ตอนนี้บัวกลับมา บานเริ่มบานกันเต็มบุกเต็มบึงกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยบ่อบึงบัวแห่งนี้บัวหายไปหมดเลยนะฮะก็คือตายหมดเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะกลับมาได้เร็วขนาดนี้นะครับ สวยนะครับตรงนี้ ค่าเข้าชมนะครับคนละ40 บาทนะครับ ถ้าคุณไม่มาแวะที่นี่นะครับถือว่าพลาดจริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าเดินทางลงมาที่ประจวบนะครับ ยังไงก็เสียเวลาเข้ามาสักนิดนึง นะครับแจ๋วเลย
บึงบัวหรือศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับของอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดครับ ความสวยงามของทุ่งน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับที่มีจุดขายนะครับคือความงามแบบอลังการนะครับของวิวสุดลูกหูลูกตาครับ พร้อม background ขนาดใหญ่ของเขา300ยอดที่ตั้งตระหง่านอยู่นะครับ และถ้าเกิดวันไหนนะครับที่ท้องฟ้าเป็นใจนะครับความงามที่เห็นตรงหน้าก็จะยิ่งทวีคูณไปอีกหลายเท่าตัวอย่างเช่นวันนี้ครับ นอกจากดอกบัวที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติแล้วนะครับนักท่องเที่ยวนะครับยังสามารถเดินเข้าไปศึกษาธรรมชาติบริเวณสะพานได้ครับและยังมีเรือบริการนักท่องเที่ยวอีกนะครับ1ลำนะครับสามารถนั่งได้ประมาณ 4-5 คนในราคา500 บาทนะครับ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ
ใครที่ผ่านประจวบนะครับแล้วไม่เคยแวะเข้ามาที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าคุณพลาดนะครับ คุณต้องแวะเข้ามาครับ20 บาทเท่านั้นเองฮะ มาเดินดูบัวครับ
เด็ก 20ครับผู้ใหญ่ 40ครับผม
คน เอาเหรอ คนละ40 บาท
คนไม่ได้จ่ายตังค์เองไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
มาเลยครับมาแวะนะครับตรงนี้นะครับมันมาประจวบนะครับยังไงผ่านอยู่แล้วนะครับ สวยครับตรงนี้คุ้ม
แต่สวยครับเข้ามา
เด็กๆเพียบ
ปีศาจปีศาจ
อย่าเอามือลูด
ปีศาจไหนวะ ไป
เหมือนมีพลังงานบางอยู่ก็เป็นได้
ไปน้องแก้มไป ไปน้องแก้มไปเร็ว
เอาอีกแล้ว แก้มอีกแล้ว
อยู่ที่300ยอดนะครับ ตรงนี้เขาเรียก300ยอด
แล้วอันไหนยอดที่หนึ่งนะครับ
ครั้งก่อน เรามาเดินก็คือตรงเขาผาแดงตรงนู้นนะครับ เขาแดงตรงฝั่งนู้นนะครับ ก็คือขึ้นไปจนสุดตรงนู้นนะจะเป็นจุดชมวิวเดินเท้า แต่นี่เรามาฝั่งตะวันตกนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นบึงบัว อย่าลืมนะครับ มาประจวบมาแวะนะครับ ไปแล้วแม่ไปแล้ว เป็นไงครับเจสวา
สวย สวยมาก
สวยกว่าตอน4 ปีแล้ว
สวยกว่าตอนที่มาตอนนู้นไม่มีบัวมีแต่หญ้า
ตอนนั้นมันตายหมด
แล้วก็ไม่มีคนเลยแล้วเจ้าหน้าที่ก็
ใช่ ไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้กลับมาเจริญเหมือนเดิมแล้วนะครับ
ใช่ ตอนนั้นมาไม่เสียค่าเข้าเพราะไม่มีใครอยู่เลย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ตรงนี้ไม่แพง
ใช่ไทยช่วยไทยนะคะ40 บาทเอง เด็ก20พ่อสรุป
ลาซาด้าคือใคร
แม่สรุปพ่อคนไหน งงไปหมด
บอกว่าหนูเป็นลูกของแม่และพ่อทุกๆคน
เด็กงง
หลอกอะไรเด็กอีกอะ
บอกหนูว่าลูกลาซาด้านะ
ทำเด็กสับสน สับสนพ่อ
หน้าเหมือนเคอรี่เลย หน้าเหมือนเคอรี่ลูกเหมือน
เขาบอกเขาหน้าเหมือนพ่อเหมือนแม่ พี่เอแบบไอตีบอกว่าหน้าเหมือนพ่อที่ส่งเคอรี่อ่ะ
บัวเป็นไงบ้างข้างในเป็นไงบ้างครับ
เป็นไง
ก็นั่งสบายนะ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
บึงบัวข้างในเป็นไงบ้างครับ
อ๋อสวยครับสวยสวยสุดยอด
สวยสวยสุดยอดเลยนะครับ
เมื่อกี้โดดน้ำลงไปสองที
เหรอ
น้ำใสใสใสกิ๊กเลย
มีหน้าเหรอตะไคร่ขึ้นแขนเต็มเลยนะครับ
ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ตะไคร่
อะไรอ่ะ
ลูกไหลน้ำ
ปลาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาไปขึ้นรถ
ทำไมอ่ะ <laughs> ของสมนาคุณ ตลกทุกที่ตลกทุกอย่าง ก้อนหินก็ยังตลกได้เชื่อไหมพี่เออ่ะ มึงเชื่อมึงลองหยิบหินขึ้นมาดิ พี่เอเล่นตลกได้เลยนะ
ยังไง
พี่เอลุย
ไม่เอามัน บุ๊กนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คิดไม่ทัน
ต่อไปนะครับก็จะพาน้องตีนะครับ ไปรันอินรถนะครับ
สบายไป test รถ
อันนี้จะเป็นด่านเขาเรียกด่านประมาณ
test ได้
เลเวลมาประมาณ5
โกโก้คัน
ไม่มีคันฮะทางดี ทางดีไม่มีเซเว่นโดสบายสบาย นี่อันนี้ไปได้สบายอยู่แล้วนี่
ไม่รู้ถ้ากูเจอดินแตกกูเลี้ยวกลับ แค่นั้นเอง
กลัวอะไรวะ ไม่ต้องกลัวพี่เอไม่กลัวเลยใช่ไหมพี่เอ
อีกแล้ว มีอะไรก็อีกแล้ว ทางโคตรอีกแล้ว
ไม่โคลนจะมีโคลนได้ไงสงสารรถใหม่ๆไอ้ตีเพิ่งออกรถมาจะให้ไปลุยทางโคลนได้ไงล่ะ
นั่นแหละเฮียเป้าหมาย
ของมันต้องมี เป้าหมาย
นะครับเดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปนะครับเราก็จะไปกันที่ จุดหมายที่เป็น point ของวันนี้นะครับก็คือ จุดชมวิวยอดภูแอมนะครับก็คือเป็นจุดที่เขาใช้ในการโดดพาราไกลดิ้งนะครับ จะอยู่ห่างจากที่นี่ไปอีกประมาณ100ไม่ถึง100สิ น่าจะมา 60-70 กิโลเมตรนะครับตรงนั้น แจ๋วเลยเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปครับ ตอนนี้นะครับอยู่ทางขึ้นยอดภูแอมนะครับจะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่อง 9กับช่อง 3นะครับ เข้าไปอีกประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้นนะครับทางดีครับ มาพร้อมแล้วลุยกันนะครับข้างใน
ยอดภูแอมนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบครับ เส้นทางที่จะขึ้นสู่ยอดภูแอมนั้นนะครับไม่ยากลำบากมากนักนะครับสภาพเส้นทางเป็นถนนลาดยางแบบเก่านะครับแต่ว่ามีความลาดชันค่อนข้างมากนะครับถ้าเกิดใครจะเดินทางมาที่นี่ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ไม่สามารถค้นหาพิกัดที่นี่ได้จาก GPS ใน Google นะครับเพราะว่าไม่มีการปักหมุดที่นี่เอาไว้นะครับ เนื่องจากสถานที่ดังกล่าวนะครับยังไม่ได้เป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะครับ ซึ่งที่ผมมานี่ผมก็ได้ข้อมูลจากพี่ๆที่เขามาโดดพาราไกลดิ้งนะครับ ซึ่งตัวพี่เขาเองนะครับก็ยังไม่อยากจะให้โปรโมทที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสาธารณะครับคงต้องรอให้เขานะครับขออนุญาตกับทางกองทัพอากาศให้เรียบร้อยก่อนนะครับถ้าเกิดที่นี่พร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกลับมาทำรีวิวใหม่อีกครั้งแน่นอนครับ และบอกเลยนะครับว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับไม่มีเส้นทางเข้านะครับต้องเดินเท่านั้นนะครับแต่วันนี้พวกผมไปกันเยอะครับการนำมอเตอร์ไซค์เข้าไปจึงไม่ยากลำบากครับยกเท่านั้นครับผม
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna
สตาร์ทไหม
เอา ไปละ
ตัวหนักไปวะ
พยายามมาเหลือเกิน ไม่คือพวกมึงไม่บอกแล้วพี่ไม่ต้องไปหรอกงี้ นี่โอ้โห แต่ละคน คนนะมือแตก
ทำไมอ่ะพี่เอเป็นไรอ่ะเอากินทุกมือพี่เอเมื่อกี้เอ้า ไอ้สอง
มึงนี่นอกจากด่าพี่เอแล้วมึง
แม่งกูไม่เห็นเลยอ่ะ ลงไปแล้วนู่นน่ะ
ตอนนี้โกกันเกอร์อยู่ประจวบแล้วนะครับ ตรงนี้จุดชมวิวนะครับ ที่เป็นเนินพาราไกลดิ้งนะครับ อีกแห่งหนึ่ง นะครับ เขาเรียกว่าภูแอมนะครับโอ้โหสุดตีนครับตรงนี้ รถจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ มันเป็นทางดินทางเดินนะครับ แต่ว่าก็เอาเข้ามาคันหนึ่งครับ ช่วยๆกัน ดันเข้ามาจริงแล้วมันก็ขี่เข้ามาได้แหละ แต่ว่าคือมันจะมีแบบเป็นเนินหิน เป็นเนินหินถ้าเป็นรถเบาๆสบายครับเวฟเวิร์บเข้ามาได้เลยสบายเลย จุดนี้เป็นจุดที่เขามาโดดพาราไกลดิ้งนะครับ เนินพาราไกลดิ้งจุดใหม่ที่จังหวัดประจวบนะครับ ตรงนี้ วิวจะคล้ายๆแบบเขาระเบิดความสูงไล่เลี่ยกันนะครับ แต่นี่จะเป็นฝั่งที่เป็นทะเล เขาระเบิดคือข้างล่างมันจะเป็นป่าเป็นอะไรใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นทะเลข้างล่างวิว นะครับ จะเห็นวิวภูเขาที่อยู่ฝั่งนู้นครับ ก็คือเขาล้อมหมวกนะครับ ตรงนู้นเขาล้อมหมวก เขาตามม่องไล่นะครับ ตรงนั้นเป็นอ่าวประจวบนะครับ แล้วก็อ่าวมะนาว นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ กลับไปที่พักนะครับ เข้าสู่ที่พัก แต่ตอนออกนี่ก็คงจะลำบากเหมือนเดิมครับ เพราะว่านู่นครับ คนขี่รถเพียบเลยครับตรงนู้น ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ต้องรอดครับ ไป